กราบนมัสการหลวงตาครูบาแล้วก็เหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เอ่อครั้งที่แล้วหลวงตาก็ให้กลับไปฟังคลิปเยอะๆค่ะก็กลับไปเพียรฟังคลิปหลวงตาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าแบบ เออว่าเราทำทุกอย่างใช้ชีวิตที่ผ่านมาเหมือนหลวงตาเคยบอกว่าเราทำทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะเกลียดทุกข์รักสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่าเกลียดทุกข์รักสุขเพราะว่ามันยืนพื้นที่เราเอาตัวเราไปทำพยายามปฏิบัติทุกอย่างพยายามดิ้นรนทุกอย่างอะค่ะเพื่อเพื่อให้ตัวเรามีความสุขเรายึดสุขไม่เอาทุกข์อย่างเงี้ยค่ะก็ฟังมีฟังบ้างหลงบ้างแต่ทุกครั้งที่ เออมีสติก็พยายามฟังธรรมหลวงตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาคำสอนของพิจารณาของหลวงตามาพิจารณาในการใช้ชีวิตประจำวันว่า เออเราทำกิริยาอาการแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มเห็นว่า มันทำตามความพอใจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มพอมันเริ่มเห็นมันก็เริ่มรู้ว่าอ๋ออันนี้คือกิริยาที่หลวงตาบอกว่าเกลียดทุกข์รักสุขอย่างเงี้ยค่ะ จนมาเมื่อวานอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วมันก็เห็นปฏิกิริยาแบบว่า อยู่ดีมันก็มันก็เข้าใจเองว่าอ๋อธรรมชาติมันการที่เราปรุงแต่งแบบนี้มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะมันคือปฏิกิริยาทำตามธรรมชาติตามสัญญาเดิมคือการปรุงแต่งอย่างเงี้ยค่ะว่าเมื่อเมื่อสะสมอะไรเราคิดเราพูดเรากระทำอะไรมันก็เป็นสะสมไปเรื่อยๆพอเวลามีอะไรมากระทบ มันก็ปรุงแต่งอย่างนี้ทันทีเลยแล้วเราก็เชื่อว่ามันเป็นเราจริงๆแล้วเราก็ไปกระทำตามที่ที่มันที่มันสั่งอยู่ในสมองเราก็ไปเชื่อว่าความคิดเป็นความจริงอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแล้วเราก็ใช้ชีวิตตามความอยากตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามพิจารณามาเรื่อยๆจนเมื่อวานอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งเข้าใจว่า อ๋อธรรมชาติของตอนที่หลวงตาเทศน์อยู่อะค่ะมันก็เข้าใจขึ้นมาเองอะค่ะว่า เออว่ามันก็คือเนี่ยที่เราเขาที่เราพูดได้กระดิกได้ทุกอย่างได้มันก็คือการทำงานของขันธ์ห้าค่ะแล้วขันธ์ห้ามันก็ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของอะค่ะมันมีแต่ความเข้าใจผิด ตลอดตลอดสายเมื่อมันปรุงเข้าใจผิดมาเรื่อยๆมันก็สะสมไปเรื่อยๆเป็นความเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะมันก็คิดว่ามีตัวเราจริงๆเราทุกข์จริงๆเราอยากได้จริงๆเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะก็เลยเริ่มเห็นครั้งแรกว่าอ๋อเราทำทุกอย่างเพื่อตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาค่ะ
เธอเข้าใจไหม เข้าใจ อ่า ไอ้ ถ้าดูให้ดีนะเนี่ยนะใครจะเปรียบเทียบไปฟังถ้าทำความเข้าใจตามไปดี ไอ้ ธรรมชาติเนี่ย มันธรรมชาติไม่ว่าจะภายนอกร่างกายหรือในภายนอกร่างกายจิตใจเราเป็นในธรรมชาติในจักรวาล ธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจเราก็เหมือนกัน เดิมในธรรมชาติเนี่ย ที่ท่านว่า มันเป็นความว่างไปหมดเลยเป็นความไม่มี แล้วก็ในวิทยาศาสตร์เขาก็ อะไรล่ะ ค้นพบว่ามันมีระเบิดบิ๊กแบงออกมา ระเบิดบิ๊กแบงเดิมในธรรมชาติไม่มีโลกดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไม่มีดวงดาวในระบบทางช้างเผือก แล้วก็ มีการระเบิดออกมาระเบิดออกมาจากความไม่มีเป็นความว่าง แล้วก็ พวกฝุ่นละอองพวกกลุ่มแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยก็มารวมตัวกันเป็นโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ แล้วพอเริ่มมีโลกแล้วก็เริ่มมี สิ่งต่างๆเกิดขึ้น มี ค่อยๆมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จริงมันยังไม่มีมันไม่มี ถ้าในอคัญญสูตรที่พระเจ้าตรัสอ่ะ มันมันมีอยู่ในเริ่มไม่ได้กำเนิดที่โลกแต่กำเนิดที่ในชั้นอภัสราพรหม ในครั้งที่ต่อไปในวันข้างหน้า หรือก่อนที่จะเกิดโลกโลกใบนี้ มันก็เคยมีมาแต่ความมีทั้งหมดมันมาจากความไม่มี และอย่างโลกใบนี้พระอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ยพระจันทร์ที่เราเห็น มันก็ไม่เที่ยง เพราะว่ามันมาจากความไม่มีโลกไม่มีดวงดาวไม่มีดวงจันทร์ไม่มีอาทิตย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลกสรรพสัตว์ทั้งหลายที่บินอยู่ในที่มันบินอยู่ในอากาศ มันก็มาจากความไม่มีสัตว์นั้นไม่มีตัวเราในโลกนี้ ไม่มีรูปเราที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีชื่อแบบนี้นามสกุลแบบนี้หน้าตาแบบนี้เกิดขึ้นมาในโลกเกิดขึ้นมาในท้องแม่ก็ยังไม่มีตัวเรารูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีขึ้นมาจากความไม่มี มันก็มีขึ้นมาจากความไม่มีเหมือนเหมือนกับเนี่ยศาลาเราเป็นศาลาเปิดโล่งที่เป็นความไม่มี แล้วความมีเนี่ย มีสสารมีพลังงานมีความว่างมีแสงมีสีมีคลื่นประจุไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็ก มีมีคลื่นมีแก๊สมี มีอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามันขอมันจากมีขึ้นมาจากความไม่มีเรียกว่าสังขารหมดเลย ร่างกายเราเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นนาม หรือเรียกว่าเป็นสสารเป็นพลังงานหรือว่าเป็นธาตุธาตุเนี่ยมันก่อนที่จะมารวมกันเป็นขันธ์ห้ามันก็ไม่มี มันเป็นความว่างมาก่อนมันเป็นความว่าง มันเป็นความว่าง แต่ในความว่างมันมีธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรมารวมอยู่ในความว่างนั้น ไอ้ความว่างเนี่ยที่มันมีธาตุรู้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นของของใครมันเป็นธาตุ เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศเป็นความว่างธาตุรู้มันรวมอยู่มันแทรกซึมได้อยู่ในทุกธาตุเพราะว่ามันเป็นมันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีอะไรเลยมันมีแต่รู้แต่มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันสามารถแทรกไปในความว่างและความว่างมันก็แทรกไปได้ในทุกที่ คือในในสสารมันก็มีความว่าง ในดินน้ำลมไฟ ในในดินน้ำลมไฟมันก็มีความว่าง ในดินร่างกายเราเนี่ยเมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์ที่นักวิทยาศาสตร์เขาใช้เครื่องมือส่องเข้าไปเนี่ย ในร่างเราเนี่ยจนกระทั่งไปถึงไอ้นิวเคลียส แล้วก็ เล็กเข้าไปอีก จนกระทั่ง ในเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยจะเรียกว่าอะไรนิวเคลียสอะตอมแล้วก็ทะลุอะตอมก็แต่ละอะตอมมาต่อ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 กันแล้วก็ ไอ้ เล็กเข้าไปอีกก็ก็เป็นนิวเคลียสทะลุนิวเคลียสเข้าไปมีแต่ความว่างกับ คลื่นประจุไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กแค่นั้นเองแต่เป็นความว่างหมดเลยเหมือนกับเป็นความว่างที่มาต่อเรียงต่อกันเหมือนสนามฟุตบอล มันเป็นความว่าง ดังนั้นในความมีนะมันมีมาจากความว่างในร่างกายจิตใจเรามาจากความว่าง โดยเฉพาะจิตสังขารเนี่ยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันมันก่อนจะมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะมันก็ปรุงขึ้นมาจากความว่างเนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรแล้วก็เหมือนผ้าผืนเนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจากความว่างแล้วมันก็ดับหายไปในความว่างแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ จากความมันเกิดขึ้นมาในความว่าง แล้วก็หายไปในความว่างใจของเราแท้ๆมันเป็นความว่างที่เป็นธาตุรู้รวมกับความว่างที่เป็นความว่างไม่ใช่ความรู้สึกว่างที่เราไปจับได้นะถ้าเป็นความรู้สึกว่างเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเราเป็นความว่างที่เรามองเห็นได้ตาว่าเนี่ยในศาลาเนี่ยตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างขยับเข้ามาเนี่ยที่ว่างตรงนี้ว่างขยับเข้ามาขยับเข้ามาอันนี้เป็นรูป อันนี้เป็นรูปความว่างที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นรูปเนี่ยเป็นรูปไอ้แต่แต่ถ้าเป็นความรู้สึกว่างในใจมันเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เราถูกใจก็เรียกว่าสุขเวทนา แต่ที่ว่าที่มันรู้ออกมาจากความว่างคือมันรู้ออกจากความไม่มีอะไรปรากฏเลยมันไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่างเป็นอากาศว่างที่เรามองเห็นด้วยตาไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่างที่เรารู้รู้ภายในใจอันนั้นมันเป็นเวทนา อันเนี้ยมันคือไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรปรากฏและปรากฏขึ้นมาไอ้ความปรากฏปรากฏมาเนี่ยจากสิ่งที่ไม่ปรากฏเนี่ยมันรู้โดยธาตุรู้ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรวมอยู่ในความมันมันรวมอยู่ในความไม่มีและเนื่องจากว่าในดินน้ำลมไฟอ่ะมันมันมีอากาศรวมอยู่ด้วยและไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันก็รวมอยู่ในทุกที่มันแทรกซึมอยู่ในอากาศมันเลยแทรกซึมอยู่ในดินน้ำลมไฟได้หมดเลย มันแทรกซึมได้หมด เพราะฉะนั้นในใจเราเนี่ยมันก็มีด้วยในร่างกายเราก็มีธาตุรู้ในใจเราก็มีธาตุรู้มันมารวมกันเป็นเนี่ยเป็นขันธ์ห้าขึ้นมา ดังนั้นแต่ไอ้ขันธ์ห้าไม่ใช่ธาตุรู้เพราะไอ้ขันธ์ห้ามันคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเกิดดับแต่ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันไม่เกิดดับไม่ปรากฏอะไรมันคือคนละอย่างกัน ธาตุดินก็มาเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกกับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจเป็นของแข็ง ธาตุน้ำก็ไปเป็นมาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะน้ำไขมันน้ำเหงื่อน้ำตา เนี่ยมันก็เป็นของเหลว ส่วนธาตุลมก็มาเป็นลมหายใจเข้าออกลมตดลมเลอ ลมขึ้นเบื้องบนลมขึ้นเบื้องล่าง ธาตุไฟก็ความร้อนความอุ่นธาตุอากาศก็เป็นช่องว่างในในร่างกายเราให้เลือดลมมันไหลเวียนได้ แล้วก็ ธาตุรู้ก็ได้แต่รู้ที่ไม่ปรากฏอะไรมันมันมารวมดินน้ำลมไฟอากาศแล้วก็ ธาตุรู้รวมเป็นหกธาตุแล้วมารวมเป็นขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไอเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งไม่เที่ยงแต่ธาตุรู้เนี่ยมันไม่เกิดไม่ดับมันไม่ปรากฏอะไรเลย มันมันรู้แต่มันไม่ปรากฏผู้รู้ไม่ปรากฏแหล่งที่รู้ไม่ปรากฏจุดหรือต่อมผู้รู้ มันไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายไอ้ธาตุรู้เนี่ยเขาจึงเรียกว่าธาตุอมตะธาตุดินนี่ยังเสื่อมได้ผุพังสลายได้ธาตุน้ำก็ก็เสื่อมได้แล้วเหยไปได้ธาตุลมหายใจ ธาตุลมก็เสื่อมได้เปลืองเป็นของใช้สิ้นเปลืองหมดดินน้ำลมไฟธาตุอากาศก็เดี๋ยวก็มีอะไรเข้ามาแทรกในช่องว่างนั้นมันก็ไม่ว่างมันก็เปลี่ยนแปลงได้ แต่เหลือธาตุเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือธาตุรู้เพราะว่ามันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์มันไม่เสื่อมไม่มีอะไรมาแทรกแซงได้ มันไม่มีเนื้อที่ มันเป็นความรู้ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏ ดังนั้นไอ้ความรู้จากความไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนมันรู้ออกมาจากความว่างของอากาศเนี่ยที่ศาลาเราเป็นศาลาเปิดโล่งเป็นเป็นอากาศเปิดโล่งแล้วไอ้ความมีเนี่ย มีมาตั้งแต่ของหยาบเลยสสารพลังงาน แล้วก็ ไม่ว่าคลื่นประจุไฟฟ้าไม่ว่าแสงสีไม่ว่าอะไรก็ตามรูปภาพนิมิตต่างๆเนี่ย ความรู้สึกที่สบายใจไม่สบายใจความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองเนี่ยมันก็เหมือนผ้าผืนเนี่ยทุกอาการขอให้มันมีอาการปรากฏขึ้นมาจากไม่มีแล้วมีอาการขึ้นมามันมีขึ้นมาจากความไม่มีมันไม่มีสิ่งนั้นขึ้นมาก่อนแล้วก็มันมีขึ้นมาแล้วหายไปในความไม่มีมันมีขึ้นมาแล้วหายไปในความไม่มีธรรมชาติมันมีแค่นี้ทุกปัจจุบันขณะมีอยู่แค่นี้แน่ ความมีเนี่ยมีขึ้นมาจากความไม่มีแล้วก็หายไปกลับคืนไปสู่ความไม่มีร่างกายจิตใจเรารูปลักษณะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยเราก็แก่มาเรื่อยแล้วจากในท้องแม่ไม่มีเรา แล้วก็สุดท้ายก็ เราก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อยแก่ไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราสุดท้ายเราก็ตายแล้วกลับคืนไปสู่ความไม่มีร่างกายจิตใจเราที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรามาจากความไม่มีแล้วมันก็กลับคืนไปสู่ความไม่มี ไอ้ความไม่มีเนี่ยมันอยู่ในธาตุ ธาตุรู้ที่มารวมกับดินน้ำลมไฟอากาศธาตุมันเป็นธาตุธาตุหนึ่งที่เป็น มันเป็นธาตุที่ไม่มีอะไรปรากฏคือธาตุรู้มันละเอียดเหนือขึ้นไปกว่าธาตุอากาศอีกธาตุอากาศมันเป็นความว่าง แต่มันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาว่ามันเป็นความเป็นเป็นความว่างเนี่ยตรงเนี้ยที่ว่างเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามาแต่ธาตุรู้เนี่ย มันไม่สามารถมองเห็นได้เลยไม่อาจเอาตาไปมองเห็นไม่อาจเอาหูไปได้ยินไม่อาจจมูกไปดมไม่อาจเอาลิ้นไปเลียไม่อาจเอาเอากายไปจับต้องได้ไม่อาจรู้ได้ด้วยประตูใจประตูใจเนี่ยมันรู้ได้แต่ธรรมอารมณ์มันรู้ได้แต่แต่อาการ แต่ไอ้ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันไม่ปรากฏอาการมันจึงไม่อาจเอาตาไปเห็นเอาหูไปฟังให้ได้ยินเอาจมูกไปดมก็ไม่ได้เอาลิ้นไปเลียก็ไม่ได้เอากายไปจับต้องไม่ได้จะรู้ด้วยประตูใจที่ละเอียดที่สุดแล้วมันก็รู้ได้แต่อาการแต่มันไม่ส่วนธาตุรู้ไม่มีอาการมันไม่มีอายตนะไม่มีอะไรที่จะ ไปรู้ไอ้ไอ้ธาตุรู้ได้ มันไม่มีอะไรจะไปรู้ธาตุรู้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ปฏิบัติเนี่ย ที่ปฏิบัติจะเอาตัวเราเนี่ยพยายามไปค้นหาธาตุรู้ที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์เนี่ย มันกลับหัวกลับหางมันผิดด้านมันกลับตาลปัตร เราจะเอาสังขารเนี่ยร่างกายจิตใจเราเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเป็นสังขารทั้งแท่ง ประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นสังขารทั้งแท่งเกิดดับทั้งแท่ง จะเอาขันธ์ห้าที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งเกิดดับตลอดเวลา จะเอาไปหาธาตุรู้ที่เป็นสิ่งไม่เกิดดับเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้มันหาไม่ได้พบไม่ได้ด้วยอายตนะพบไม่ได้ด้วยขันธ์ห้า จะใช้ความคิดปรุงแต่งไปหาเขาก็ไม่สามารถจะไปวิเคราะห์เขาได้ ไม่มีทางเลยเพราะว่าสังขารเนี่ยมันเป็นของหยาบ ต่อให้สังขารละเอียดปานใดคิดละเอียดยิบเป็นเหมือนปรมาณูเลย มันก็ละเอียดยังไงมันก็เข้าไปถึงธาตุรู้ ที่มันไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีอะไรปรากฏดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่พยายามจะเอาตัวเราเนี่ย ไปเป็นนิพพานธาตุไปเป็นนิพพานธาตุธาตุรู้เนี่ยเขาเรียกนิพพานธาตุ มันจึงเป็นความที่ที่เรียกว่าอวิชชาหรือความโง่อย่างยิ่ง มันจะเอาของที่เป็นเนี่ยเราเนี่ยความเป็นตัวเราเป็นของของเราในปัจจุบันขณะที่เราปรุงแต่งมาเป็นตัวเราเป็นของเราร่างกายเราเนี่ยร่างกายจิตใจเราเนี่ยเมื่อเทียบกับธาตุรู้ที่รวมอยู่จักรวาลเดิมเนี่ย เป็นทั้งอนันตจักรวาลเนี่ยเป็นแค่ฝุ่นผงธุลีในจักรวาลแค่นั้นเอง แต่เราบังอาจมากเลยคือ เราเนี่ยร่างกายจิตใจเราเนี่ยเมื่อ ส่องด้วยขยายออกจริงๆอ่ะร่างกายจิตใจเราเนี่ยโลกใบโลกเราทั้งใบเนี่ย เราว่าเรานั่งอยู่ในผิวโลกนี่เราแค่เป็นธุลีของเศษเสี้ยวธุลีของลูกโลก ของโลกที่เรานั่งอยู่แต่โลกของเราเมื่อเทียบกับจักรวาลแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยเป็นแค่ธุลีของจักรวาล แล้วเราอยู่ในโลกเราก็ยิ่งเล็กใหญ่แล้วจิตเนี่ยที่เป็นเกิดดับเกิดดับมันยิ่งไม่มีอะไรปรากฏเลยแต่เราบังอาจมากเลยเราจะเอาตัวเราเนี่ยไปครอบครองนิพพานธาตุที่เป็น ที่มันรวมอยู่จักรวาลนิพพานธาตุคือธาตุรู้เนี่ยมันอยู่ในใจเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะในตัวเราหรอกมันเป็นธาตุที่อยู่ในจักรวาลด้วยรวมกันอยู่ในจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีอะไรแบ่งกัน มันเป็นธาตุเดียวกันธาตุรู้ในพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกกับธาตุรู้ในเราในสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นธาตุรู้เดียวกันคือ เหมือนกับในร่างเราเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านพระองค์ก็เสวย ซากพืชซากสัตว์ พระอรหันต์ก็เสวยเอยก็ก็ก็ฉันซากพืชซากสัตว์พวกเราก็กินซากพืชซากสัตว์ซึ่งเป็นธาตุดินดังนั้นดินที่เป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจในร่างเราเนี่ยมันก็เป็นดินเดียวกับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระเจ้าพระอรหันตสาวกเหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างก็เนี่ย ได้รับมาจากซากพืชซากสัตว์หมด น้ำ ก็ดื่มน้ำใน ธรรมชาติเหมือนกัน มาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะน้ำไขมันข้นน้ำเหงื่อน้ำตามันก็มาจากธาตุน้ำเดียวกัน ธาตุลมหายใจที่หายใจเข้าหายใจออกเอาออกซิเจนเข้าไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์มาเอาหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์มามันก็เป็น ธาตุอากาศเดียวกัน ไม่ได้แตกต่างกัน แล้วธาตุ ไฟความร้อนความอบอุ่นในร่างเรา ในร่างพุทธเจ้าร่างของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ไม่ได้แตกต่างกัน นั้นธาตุอากาศเป็นช่องว่าง ในร่างเราในร่างพุทธเจ้าในร่างสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ได้แตกต่างกัน ธาตุรู้ก็ได้แต่รู้ไม่ปรากฏอะไรก็ไม่ได้แตกต่างกัน ธาตุรู้ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์อะ หรือพุทธะ ธาตุรู้ที่เรียกว่าพุทธะพุทธะ เนี่ยหรือพุทโธ ที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้อันนั้นก็ ไม่ปรากฏอะไรได้แต่รู้ ธาตุรู้ในพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกในเราในสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นธาตุรู้เดียวกัน คือเหมือนธาตุดินเดียวกันธาตุน้ำเดียวกันธาตุลมเดียวกันธาตุไฟเดียวกันธาตุอากาศเดียวกัน แต่พอธาตุทั้งหกเนี่ยมาอยู่ในร่างเรา เรายึดเป็นตัวเราเป็นของเราเลย แต่ในธาตุทั้งหกที่มารวมเป็นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของเราเลยเป็นของธรรมชาติหมดเลย และธรรมชาตินั้นก็มารวมเป็นขันธ์ห้าเพื่อใช้เป็นเครื่องมือทำงาน ในการเนี่ยรับรู้ในการติดต่อพูดคุยสื่อสารกันทำงาน ดังนั้นในธาตุทั้งหกเนี่ยในธาตุขันธ์เนี่ยมันจึงไม่มีอะไรตัวธาตุขันธ์อายตนะจึงไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราเลย มันเป็นธาตุมารวมกัน แล้วถ้าใครเข้าใจแบบนี้แล้วธาตุมันก็จะกลับไปเป็นธาตุตามธรรมชาติดินก็กลับคืนสู่ดินน้ำก็กลับคืนสู่น้ำลมก็กลับคืนสู่ลมไฟก็กลับคืนสู่ไฟอากาศก็กลับคืนสู่อากาศธาตุรู้ก็กลับคืนสู่ธาตุรู้ เนี่ยดินก็ไปเป็นดินรวมกันในธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทุกองค์อ่ะ ดินอ่ะเผาแล้วก็มาเป็นดินเดียวกันในโลกนี้รวมกัน แล้วจะไปแยกตรงไหนว่าดินพระพุทธเจ้าดินเราดินใคร เนี่ยที่เขาบอกไปเป็นพระธาตุซึ่งพระธาตุที่เขามาถวายก็เยอะมากซึ่งเป็นของแท้ของหรือของของของเทียมก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็มาก็ถวายว่านี่เป็นของพระพุทธเจ้าเอาพุทธเจ้าก็พุทธเจ้า เนี่ยเป็นของอรหันต์ก็เป็นธาตุแต่มันรวมเป็นดินดินแล้วมันรวมไปในดินแล้วพระธาตุถ้าเกิดไปตกหายในแผ่นดินเนี่ยจะไปหาเจอไว้เนี่ยดินโอ้โหอย่างเงี้ย ก็ไปตกหายในแผ่นดินหมดแล้วเนี่ยน้ำพุทธเจ้าน้ำนี้เคยอยู่ในร่างพุทธเจ้าน้ำนี้เคยอยู่ในร่างพระอรหันต์พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วน้ำพระพุทธเจ้าไปตามหาน้ำเจอไหม น้ำของพุทธเจ้าเป็นของพุทธเจ้าหรือเปล่า น้ำที่ออกจากร่างพุทธเจ้าไปเป็นน้ำพุทธเจ้าไหม น้ำใคร เออน้ำของธรรมชาติ น้ำในร่างเราเราหวงไว้นี่ของกู ของกูอุจจาระนี่ก็ของกูเนี่ยธาตุดินออกมาของกูปัสสาวะนี่ก็ของกูเนี่ย อะไรของของกูหมดของกูหมดจนถึงธาตุอุจจาระธาตุดินปัสสาวะธาตุน้ำนี่ก็ของกูเนี่ยที่ก็เรียกว่าขี้ไม่ให้ใครแดกเนี่ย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 มันก็ของกูของกูขี้งกอะพวกขี้งกขี้หวงเนี่ย ไอเนี่ย มันก็ของกูของกูอะไรของของกูหมดเนี่ย สุดท้ายพอตายแล้วมันก็ธาตุก็กลับคืนตามธรรมชาติเหมือนกันหมดเนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุรู้ก็มันก็ไปเป็นธรรมชาติหมดไปรวมเป็นธรรมชาติส่วนธาตุรู้เนี่ยมันก็ไปรวมเป็นอยู่ในความว่างเดียวกันหมดไม่ได้แบ่งเป็นดวงดวงของใครไปกองไว้ตรงนี้กองไว้ตรงนั้นหรอก มันเหมือนกับว่าพอเราพอเราปฏิบัติแล้วสิ้นสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานแล้ว มันก็กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์พอน้ำบริสุทธิ์แล้วพอตายแล้วขันธ์ห้าตายแตกดับแล้วน้ำบริสุทธิ์ก็รวมกันอยู่ในน้ำในธรรมชาติเหมือนรวมน้ำทะเลแล้วจะไปไปหาได้ไหมว่าน้ำทะเลตรงนี้เป็นของพุทธเจ้าองค์นั้นน้ำทะเลตรงนี้เป็นของพุทธเจ้าองค์นี้เป็นของอรหันต์องค์นี้เป็นของเราไปกองไว้ตรงนี้ของใครของมันกองไว้มันจะกองไว้กองไว้ไหม ดินกองของใครของมันน้ำกองของใครของมันลมกองของใครของมันไฟกองใครของมันอากาศกองใครของมันธาตุรู้เป็นความว่างเป็นความไม่มีอะไรมันก็ไปรวมอยู่เป็นเนื้อเดียวกันไปมันไม่มีแยกว่าเป็นเป็นดวงใครดวงมันหรอก มันรวมอยู่ในความความว่าง ที่ไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นเนื้อเดียวกันเป็นธรรมชาติหมดแต่ความไม่รู้อวิชชากิเลสตัณหามันเลยทำให้ยึดเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นตัวกูเป็นของกูเนี่ยแล้วก็ไปยึดคนอื่นยึดตัวเราไม่พอแล้วไปยึดคนอื่นอีกเป็นของเราเป็นของเราสุดท้ายมีแต่ความทุกข์กับทุกข์ตอนนั้นเนี่ยมีแต่กิเลสตัณหาและทุกข์ด้วยอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานอยู่ตลอดเวลาด้วยความอวิชชาคือความไม่รู้หรือความโง่เนี่ย ตราบใดความไม่รู้หรือความโง่หายไปมันเหลือแต่โอ้ความจริงธรรมชาติมีอยู่แค่นี้แน่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุรู้เป็นของธรรมชาติหมดเลยเป็นของของใคร เมื่อไหร่ที่สิ้นยึดเขาก็เรียกผู้นั้นว่า พระอรหันต์หรือบรรลุนิพพานไม่ใช่ตัวเราว่าได้นิพพานแต่เป็นสภาพที่ไม่มีใครยึดใครยึดแต่เป็นทุกข์อีกต่อไปเนี่ยมันก็กลับคืนสู่ธาตุตามธรรมชาติมันก็มีแค่นี้แน่มันก็เลยเหมือนกับว่าเออในใจเราเนี่ยมันก็มีสังขารเกิดขึ้นไอ้พวกสังขารเนี่ยที่เป็นไอ้ไอ้สังขารในขันธ์ห้ารู้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกิดขึ้นเหมือนผ้าผืนเนี่ยก็เกิดเองดับเองในใจที่ในใจที่มันมันมันรู้ออกมาจากความว่างเนี่ยมันก็รู้ว่าเนี่ย ใจเนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่สิ่งที่ปรากฏในมันเนี่ยเป็นสังขารที่เกิดเองดับเองไม่มีใครไปทำอะไรกับสังขารหรอกไม่มีว่ารู้แล้วเดี๋ยวสุดๆเราเราจะนิพพานรู้แบบนี้แล้วปฏิบัติแบบนี้เดี๋ยวเราจะนิพพานนิพพานที่เราหมายไว้นิพพานอะไรนิพพานคือสิ่งที่ยึดได้และนิพพานตัวเราไปยึดนิพพานได้อันนั้นไม่ใช่นิพพานที่ไหนนะอันนั้นเป็นของที่ว่าถ้าอะไรยึดได้มันเป็นสิ่งที่มีหมดและไอ้ตัวเราที่เราคิดว่ามีตัวเราเป็นตัวเป็นตนเป็นสิ่งที่มีถ้ามันเป็นสิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏมันตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปมีแล้วหายไปหมด แล้วนิพพานที่เรายึดไว้ว่าเราจะไม่ได้นิพพานถ้ามันยึดได้แสดงว่าเป็นสิ่งที่มีถ้ามีปุ๊บมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทันที ว่านิพพานอะไรไม่ไม่เที่ยงนิพพานคือนิพพานที่สมมุติเรียกผู้สิ้นยึดแล้วไม่มีตัวตนไปยึดได้เป็นทุกข์ภาษาสมมุติสมมุติเนี่ยเรียกเรียกสภาวะธรรมอย่างนั้นเนี่ยที่ไม่มีตัวตนไปยึดให้เป็นทุกข์ว่านิพพานไม่ใช่นิพพานคือสภาวะธรรมว่างโล่งโปร่งเบาสบายแต่ที่เราจะไปยึดเอาตัวเราไปได้หวังว่าตัวเราจะไปได้อันนั้นมันโง่มันอวิชชา เมื่อไหร่หายโง่สักทีมันก็คือว่าเออธาตุมันเป็นธาตุมารวมกันชั่วคราวเป็นสมมติชั่วคราวแล้วที่สุดก็ดับกลับคืนไปสู่ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุรู้ตามเดิมตามธรรมชาติไม่แบ่งแยกว่าเป็นธาตุของพุทธเจ้าธาตุของพระอรหันต์ธาตุของเรามันคือของธรรมชาติหมดเลยแม้แต่ธาตุรู้ก็เป็นของธรรมชาติ มันก็เลยรู้ว่าเนี่ยรู้อะไรก็รู้ว่ามันมันเนี่ยหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยเอโกธัมโมที่ไม่เกิดไม่ตายนอกจากนั้นเกิดดับหมด ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันก็เหลือแต่เป็นเป็นธาตุรู้ที่มันรู้ว่ามันเนี่ยไม่เกิดไม่ตายไม่ไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏมันจึงไม่เกิดไม่ตายถ้าอะไรปรากฏมันก็เลยเกิดตายเกิดดับหมด ไอ้ธาตุรู้ที่รู้ความจริงอย่างเนี้ยว่ามันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์หรอก ไม่มีตัวเราไม่มีของเราหรอกมันได้แต่รู้ว่ามันหนึ่งเดียวเอโกที่มันเนี่ย คิดนึกตึกตองปรุงแต่งไม่ได้ แล้วมันก็ได้แต่รู้ความคิดนึกตึกตองปรุงแต่งแต่มันไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ ก็แค่นั้นแน่ปฏิบัติอ่ะ ไม่มีตัวเราจะไม่ได้ไปเป็นอะไรตัวเราพยายามไม่ให้ตัวเราไปเป็นอย่างนั้นไม่ให้ตัวเราเป็นอย่างนี้ตัวเราจะไปเป็นอย่างนั้นตัวเราจะเป็นอย่างนี้ มันไม่มีหรอกอันนั้นเป็นอวิชชาความหลง ไม่ทราบจะเข้าใจหรือเปล่าพระอาจารย์มักชัดเจนไหม เอาพูดออกจากใจนะเอามาให้พระอาจารย์มักเอาฟังเสียงท่านอื่นบ้างเราพูดคนเดียวคอแห้ง
ก็สิ่งที่หลวงตาได้ ได้เทศมาแล้วก็ ชัดมาก ก็ฟังมีโอกาสที่ฟังได้ยากมากในโลกนี้ เพราะว่าส่วนมากก็ ก็หลงในสังขาร ก็ไล่ตามสังขาร ก็ยึดในสังขาร ก็ไม่ได้รับรู้ถึง ก็ธาตุรู้ นั่นก็ความความอยากทั้งหลายเมื่อเมื่อในอริยสัจสี่ก็ ก็เป็นเหตุของทุกข์ ก็ความดิ้นรนจะเกิดขึ้นเกิดขึ้น ขนาดอยากอยากนิพพานก็ ก็ดิ้นรน ก็มัน ไม่ได้เป็นธาตุรู้ มันเป็นแต่สังขาร นั่นก็ไปไปตามสังขารนั่นก็ไปตามความฝัน ไปตาม อวิชชาที่ที่ ที่มี ก็ ไม่ไม่ทราบจะสามารถพูดอะไรได้ <laughs> ก็มันมันหลวงตาก็ได้อธิบายได้ชัดมาก
อ่าว่าไงโยมอ่ะโยมยกมือเอามือให้ให้โยม
กราบนมัสการหลวงตาครับ ผมจะขออนุญาต ถ่ายทอดจากที่หลวงตา บรรยายธรรมว่าผมจะเข้าใจ เผื่อว่า ผม ผมเข้าใจแบบของผมเผื่อเพื่อนๆในที่นี้อาจจะ เข้าใจคล้ายๆผมได้บ้าง คือคำที่หลวงตาสอนเนี่ย หลวงตาสอนให้ให้เราเข้าใจธรรมชาติ ว่าธรรมชาติเนี่ย จิตของเราเนี่ย มันชอบเข้าไปยึดไปยึด ความสุขเข้าไปยึดความทุกข์ แล้วมันก็เข้าไปปรุงแต่ง แต่ถ้าจิตมันไม่เข้าไปยึด ในทุกข์หรือสุขเนี่ย มันก็จะ ไม่วิตก ไม่ไม่ไม่ทุกข์มันจะเฉยๆ คือ ธรรมชาติแล้วเนี่ยจิตเราเนี่ยมันมันชอบ ไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปคิดไปเกาะ กับความทุกข์ในอดีตเดี๋ยวก็วิ่งไปหาอนาคต นี้ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้ แล้วถ้าเรามีสติโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีสติอยู่กับงานปัจจุบันจิตเราก็จะไม่ไป ไปมัดอยู่กับทุกข์หรือว่า ทุกข์เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแล้วเรามีสติ รู้ว่ามันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จะค่อย จางคายแล้วก็หายไป แล้วมันก็วนกลับมาอีก มันไม่สามารถที่จะไปบังคับให้มัน เกิดหรือไม่เกิดได้เพราะจิตมันมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเอง ความสุขก็เหมือนกัน ถ้าเราไปบีบบังคับมันมันก็เหมือนกับ มันก็จะดิ้นทุรนทุรายแต่ถ้าเราวางเฉย ถ้าจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆถ้าลูกเรา หกล้มแล้ว แล้วเรายืนดูแล้วเราอาจจะปลอบประโลมว่า เออ ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปตีลูกซ้ำเหมือนกับเราก็เพิ่มทุกข์ ก็คล้ายๆกันประมาณอย่างนั้นถ้าว่าจิตเรากำลังทุกข์อยู่ ถ้าเราไป ไม่ปลอบประโลมหรือไม่นิ่งเฉยเนี่ย มันก็เหมือนไปซ้ำเหตุการณ์ให้มันทวีความรุนแรงขึ้น แต่ถ้าเรานิ่งเดี๋ยวมันมันเกิดขึ้นพอมันถึงขีดสุดมันก็จะค่อยผ่อนคลายลงแล้วก็จางหายไป ถามว่ามัน มันหายถาวรไหมมันก็ไม่ถาวรเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีก ความสุขก็เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเมื่อเดี๋ยวมันก็ดับไปมันอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ซึ่ง อันร่างกายเราก็เหมือนกันมันก็วนอยู่ในกฎไตรลักษณ์เหมือนกันก็ไม่ ไม่ต้องให้ความสำคัญมากแต่ว่ามีภาระหน้าที่อะไรในปัจจุบันเราก็ทำปัจจุบันไปให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบัน แล้วอยู่ไม่นานเดี๋ยวเราก็ต้องดับสลายไปเหมือนหลวงตาได้สรุปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไป ไม่สามารถยึดอะไรไว้ได้เลย ผมก็เข้าใจ คำสอนของหลวงตาประมาณนี้ครับ
ก็อย่างนั้นแหละเข้าใจถูกแล้วก็เหลือแต่ภาคปฏิบัติต้องให้รู้จริงเห็นจริงแล้วก็เป็นจริง ว่าไงท่านนายพลไม่มีอะไรถามมาท่านนายพล
ก็เออรู้สึกว่า ช่วงนี้ก็อยู่กับเนื้อกับตัวได้มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ก็อยู่กับ อยู่กับรู้เนื้อรู้ตัวได้
อยู่กับใจที่สงบเย็นแล้วก็รู้ได้แต่สักแต่ว่ารู้ออกมาจากใจที่สงบเย็น
อยู่ เจ้าค่ะ
อยู่กับใจ
ค่ะ
อยู่กับใจที่สงบเย็น อยู่กับรู้ สักแต่ว่ารู้ทุกอย่างด้วยใจที่สงบเย็นรู้ออกมาจากใจที่สงบเย็นโดยธรรมชาติของเขาไม่ใช่เราไปบีบบังคับของเขาให้สงบเย็น รู้ออกมาจากใจที่สงบสันติโดยธรรมชาติ แล้วก็ไม่ติดไม่ยึดอะไรสักอย่างเดียว รับรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดแม้แต่อย่างเดียว
เจ้าค่ะ
รับรู้ออกมาจากใจที่สงบเย็นก็คือ ใจที่ไม่ยึดไม่ติดไม่ยึดนั่นแหละใจจึงเป็นใจที่สงบเย็นเป็นนัตถิสันติพลังสุขขัง
เจ้าค่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ยึดแม้แต่ใจที่สงบเย็น แล้วก็ไม่ติดไม่ยึดแม้แต่สังขารใดๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาให้รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาให้รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ติดไม่ยึดสักอย่างเดียวแล้วก็ไม่ไม่ติดไม่ยึดแม้แต่ใจที่สงบเย็น ได้แต่สักแต่ว่ารู้ออกมาจากใจที่สงบเย็น ที่ท่านหลวงปู่ดูลย์ อตุโลพระแม่ครูอาจารย์ ที่เคารพนับถือท่านกล่าวว่าโลกอ่ะ มีแต่กิเลสตัณหามีแต่ความโลภมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่มีใครได้ไม่มีใคร เป็นอะไร อยู่กับความไม่มีและตายไปกับความไม่มี